ท่านพี่น้องที่เคารพพบกับอาจารย์ประยูร ครองยศ เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เก้า นะครับ ท่านพี่น้องครับวันวาเลนไทน์ผ่านไปเมื่อวานนี้ ช่วงจากนี้ไปก็ เป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับ บางแห่งเขาก็จัดอย่างใหญ่โตนะทั่วโลกนะที่มีพี่น้องคนจีนหรือเชื้อเชื้อสายจีน ก็ถือว่า สองเทศกาลทั้งวันวาเลนไทน์แล้วก็ตรุษจีน ก็เป็นช่วง เฉลิมฉลองแห่งความรักของความสุขนะครับ ก็ถือว่า ก็เป็นบรรยากาศที่มาขั้น บรรยากาศทางการเมือง พี่น้องประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะที่สนับสนุนพรรคการเมือง ที่เอาจริงเอาจัง แล้วพรรคการเมืองที่ ตนเองสนับสนุนนั้น ผลการเลือกตั้งอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ก็จะมีความเครียดเป็นปกติธรรมดาครับ ขอเรียนกับท่านพี่น้องทั้งหลายว่า เรื่องของการแพ้ชนะ เป็นเรื่องปกติในการแข่งขัน แต่ว่า ถึงจะแพ้ถึงจะชนะ การแข่งขันกติกาก็ดีคนคุมกติกาก็ดี คนจัดการเลือกตั้ง ก็ต้องให้ เกิดความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนว่าเป็นไปโดยสุจริตโปร่งใส ผมต้องขอชื่นชม กับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์อาจารย์เชนนะครับ ที่ได้มาแสดงจุดยืนของพรรคเพื่อไทยชัดเจน ว่าถึงแม้ว่า เราจะตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาล กับหนูอนุทิน แต่ว่าเรื่องการเลือกตั้ง ผลของการเลือกตั้งแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า มีเป็นเป็นไปโดยสุจริตโปร่งใส อันนี้ก็ถือว่าทำถูกต้องแล้วนะครับ ก็ได้ใจกองเชียร์ ไม่ใช่ว่าเราจะแบบหลับหูหลับตา ไปเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อจะมีตำแหน่งเพื่อจะมีอำนาจเพื่อจะได้บริบริหารประเทศชาติอย่างเดียว แต่อย่างน้อยที่สุด เราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญ ที่จะให้บ้านเมืองนั้น เดินตามเดินไปตามกฎเกณฑ์กติกาและเกิดความสุจริตโปร่งใสเกิดขึ้น โดยเฉพาะการเลือกตั้งนั้นถือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งครับท่านพี่น้องครับ เพราะว่าพี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ประมาณห้าสิบสามล้านคน ให้สิทธิ์ตรงนี้ในการหย่อนบัตรเลือกตั้งไม่ว่าจะบัตรสีชมพูบัตรสีเขียว ให้กับพรรคการเมืองและนักการเมือง ไปใช้อำนาจ แทนพวกเราในการบริหาร จะว่าจะเป็นไปเป็นสสฝ่ายค้าน สสฝ่ายรัฐบาล จะเป็นตัวแทนของพวกเราห้าร้อยชีวิต ก็ถือว่ากระบวนการจัดการเลือกตั้ง โดยความรับผิดชอบของกกต.จะต้องเป็นไป โดยความสุจริตโปร่งใสครับ เหมือนที่อาจารย์เชียนได้มาโพสต์ออกมาแถลงชัดเจน ว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะถึงนาทีนี้ ไม่มีอะไรแน่นอนครับท่านพี่น้องครับ เหมือนผลการเลือกตั้ง ก็มีอะไรแน่นอน เหมือนการจัดตั้งรัฐบาล ถึงแม้ว่าจะได้มีการพูดคุยไปบางส่วน แต่ว่าก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ไม่มีใครทราบหรอกว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีการ ร้องเรียนไปยังศาลหลายพรรคการเมืองหลายส่วน แล้วก็ชี้ชัด ให้ศาลท่านได้เห็นว่าการเลือกตั้งแปดกุมภาพันธ์นั้น ไม่สุจริตไม่โปร่งใส หรือไม่เป็นความลับ ผิดกับกฎหมายอย่างชัดเจน ผลการวินิจฉัยคำตัดสินออกมา ก็อาจจะเป็นโมฆะ หรือไม่เป็นโมฆะก็เดินหน้าต่อ อันนี้ก็ถือว่า จะต้องให้เป็นไปตามกลไกของระบอบประชาธิปไตยเป็นไปตามความถูกต้อง โดยสุจริตโปร่งใสครับ อย่างที่อาจารย์เชียนได้พูดมาหลายครั้งต้องสุจริตและโปร่งใส ขณะนี้ก็หลายพรรคการเมืองจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนพรรคไทยสร้างไทยหรือแม้กระทั่งองค์กร ต่างๆ ก็ออกมากระทุ้ง ออกมาตรวจสอบและร่วมแสดงความคิดเห็น มีการโต้แย้งกับกกต.กกต.เขาก็ชี้แจง แต่ว่าขณะนี้คำชี้แจงของกกต.ยังไม่ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นหายเคลือบแคลงสงสัย ยังมีความสงสัยยังมีความติดใจอยู่ ว่าการเลือกตั้งแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น เป็นไปโดยทางลับถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ตรงนี้ก็ต้องต่อสู้กันไปด้วยเหตุและผล แต่สุดท้าย ที่จะให้เดินหน้าหรือถอยหลัง <coughs> หรือไปเริ่มต้นใหม่ก็อยู่ที่ศาลนะครับ จะเป็นศาล ปกครองจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญ ก็ว่าไปตามช่องทาง <coughs> ที่กฎหมายเปิดช่องเอาไว้ให้นะครับ ดังนั้นช่วงเวลานี้พี่น้องประชาชน ทุกคนนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นพี่น้องประชาชนคนไทยต้องสนใจ ทั้งผลการเลือกตั้ง ทั้งการทำหน้าที่ของกกต.ว่าเป็นไปโดยสุจริตโปร่งใสหรือไม่ หรือการร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล ว่ารัฐบาลที่รวมกัน ในขณะนี้ถ้าสมมุติว่าการพิจารณาของศาลที่มีการฟ้องร้องกันไป ว่าไม่มีปัญหาไม่ ขัดด้วยกฎหมาย เดินหน้าต่อ เราก็ต้องมาติดตาม โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่เราสนับสนุนให้ไปร่วมรัฐบาล จำนวนหนึ่งก็อาจจะไม่สนับสนุน เห็นมีความเห็นที่แตกต่างแต่ว่าอีกจำนวนมาก ก็บอกว่าเมื่อเราได้รับอำนาจจากพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนอยากให้เราเป็นฝ่ายบริหาร เพราะมีความเชื่อมั่นว่า พรรคเพื่อไทยนั้นเก่งด้านเศรษฐกิจ เก่งตั้งแต่เป็นไทยรักไทย ได้โชว์ผลงานตั้งแต่ปี สองห้าสี่สี่ สองห้าสี่แปด แล้วก็จนมาเป็นพรรคพรรคพลังประชาชน เมื่อ สองห้าห้าศูนย์ สองห้าห้าสี่ ก็มาเป็นเพื่อไทยจนถึงปัจจุบัน พี่น้องประชาชนจำนวนมาก จะเป็นผู้สนับสนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือไม่ใช่ ต่างก็ประจักษ์ยอมรับ ด้วยฝีมือด้วยผลงานของพรรคเพื่อไทย ว่าเป็นพรรคที่มีนโยบายชัดเจน ต่อสู้กันทางการเมืองมาตั้งแต่ สองห้าสี่สี่ ตั้งแต่อดีตนายกทักษิณชินวัตรท่านได้ตั้งพรรคไทยรักไทยมา ก็ต่อสู้ด้วยผลงานโชว์ด้วยผลงานให้พี่น้องประชาชนได้ยอมรับตรงนี้เห็นไหมครับ สี่สี่ นั้นได้สสสองร้อยสี่สิบแปด พอมา สี่แปด ได้สสสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน เพราะยอมรับในผลงาน เพราะยอมรับในความรู้ความสามารถในความเก่งของอดีตนายกทักษิณชินวัตร จึงทำให้พรรคไทยรักไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนอย่างท่วมท้น ได้เสียงมาถึง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แต่เห็นไหมครับ กำลังจะเดินหน้าระบอบประชาธิปไตย ประประชาธิปไตยกินได้ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ สองห้าสี่สี่ ถึง สองห้าสี่แปด แต่พอ สิบเก้า กันยา สองห้าสี่เก้า ก็เกิดการยึดอำนาจเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่มาทำให้การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของบ้านเราสะดุด และตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทาง การ ที่บอกว่าพรรคการเมืองมีแต่จะเข้มแข็งพรรคการเมืองเหลือน้อยลงรัฐบาลมีเสถียรภาพนั่นคือหลักการประชาธิปไตยทั่วโลก แต่ว่าของบ้านเรายังงอนแง่น บางทีพอมีปัญหาความไม่แน่นอนของพรรคการเมืองของรัฐบาลทหารก็คอยจ้อง ที่จะเข้ามายึดอำนาจ ยิ่งถ้าพรรคการเมืองทะเลาะกันพี่น้องประชาชนแตกเป็นฝักเป็นฝ่ายเขายิ่งเป็นช่องทาง ยิ่งถ้ามีอะไรปุ๊บก็ ไปกล่าวหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันคอร์รัปชันเกิดขึ้นในการบริหารราชการแผ่นดินก็เป็นช่องทางอีกทางช่องทางหนึ่ง แต่ไม่ว่าจะเอารถถังออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิติสงคราม ก็ไม่ได้เป็นผลดีเลยนะครับในระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นผมจึงบอกกับพี่น้องทั้งหลายว่าจากนี้ไป พี่น้องประชาชนจะต้อง แสดงแสดงตน แสดงตัวของความเป็นเจ้าของประเทศมากยิ่งขึ้น มิใช่เฉพาะให้เวลากับระบอบประชาธิปไตยกับการเมืองการปกครองเฉพาะวันหย่อนบัตรเลือกตั้งเท่านั้น หลังจากหย่อนบัตรเสร็จสรรพเรียบร้อยใครเป็นรัฐบาล ใครที่ได้รับอำนาจจากพวกเราไปและเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน จะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล เราก็ต้องติดตามการทำงานของพรรคการเมืองพรรคนั้น ตั้งแต่ สนใจตั้งแต่ก่อน ก่อน เลือกตั้ง วันเลือกตั้งแล้วก็หลังจากเลือกตั้งไป เราต้องถือว่า เราเป็นเจ้าของประเทศอย่างแท้จริงนะครับท่านพี่น้องครับไม่ใช่ว่าให้ความสนใจเฉพาะวันหย่อนบัตรเลือกตั้งเท่านั้นถึงเวลาพรรคการเมืองจะไปปู้ยี่ปู้ยำ จะเอาสิทธิ์ของเราไปใช้ไปโกงกินไปทุจริตคอร์รัปชันทำให้บ้านเมืองเสียหายเราก็จะไม่ยอมโดยเด็ดขาด เหมือนตอนนี้ที่มีการพูดกันไปพูดกันมา บอกว่าพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งก็ดีที่แพ้การเลือกตั้งก็ดี การเลือกตั้งที่ผ่านมาวันที่แปดกุมภาพันธ์นั้นเป็นไปโดยสุจริตโดยความโปร่งใสหรือไม่ บริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่ อำนาจที่พี่น้องประชาชนมอบให้เป็นอำนาจที่สุจริตหรือไม่ หรือมีการโกงมีการทุจริตมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเกิดขึ้น ยิ่งพอมามีเรื่องของบาร์โค้ด ตรงนี้โผล่เข้ามา ก็ยิ่งทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยนะครับเกิดความสงสัยเกิดขึ้น ว่าจะผิดกฎหมายไหมการเลือกตั้งที่ผ่านมานั้นเป็นความลับหรือไม่ลับ ขณะนี้ก็ถกกันก็สุดท้าย ก็ต้องนำไปสู่ศาลเพื่อที่จะให้มีคำวินิจฉัยคำตัดสินออกมา แล้วเราก็จะเดินหน้าต่อ แต่ในขณะเดียวกันพรรคการเมืองซึ่ง บอกว่าได้เสียง ได้เสียงมากที่สุด นะครับได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเสียงก็คือพรรคภูมิใจไทย ก็ขยับในเรื่องของการที่จะรวบรวมพรรคการเมือง พรรคภูมิใจไทยนั้นก็ถือว่าถ้าได้เสียงตามนั้นจริง ก็เป็นความชอบธรรม จะได้มาโดยแบบไหนปุ๊บ ก็อยู่ที่การฟ้องร้องกัน นะครับว่ามีการโกงมีการทุจริตมีการซื้อเสียงซื้อสิทธิ์ขายเสียงเกิดขึ้นหรือไม่ แม้กระทั่งท่านท่านพี่น้องคงจำได้นะครับ แม้กระทั่งผู้ว่าการแบงก์ชาติ ออกมาพูดว่ามีการถอนเงินสองร้อยล้านสองร้อยห้าสิบล้าน แล้วก็มีการแลกแบงค์ร้อยออกมาด้วย ถามว่า ทำไม ถอนเงินมามากมายขนาดนั้นแล้วก็เป็นแบงค์ร้อยด้วยเอาไปใช้จ่ายอะไร เขาก็ส่งเรื่องให้กกต.ได้ตรวจสอบ ป่านนี้กกต.ยังไม่เคยถือไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยครับ นี่ก็เป็นข้อสงสัยอีกข้อหนึ่ง ดังนั้นผมก็ต้องขอชื่นชม อาจารย์เชียร์นะครับศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ที่บอกว่าเรื่องของการตัดสินใจ ที่จะไปร่วมรัฐบาลนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเรื่องของการเลือกตั้งแปดกุมภาที่ผ่านมานั้น จะปล่อยจะปล่อยไป ที่ให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยไม่ได้ จะต้องสุจริตจะต้องโปร่งใสสิทธิของพี่น้องประชาชนที่ให้มากับพรรคการเมืองนั้นจะต้องเป็นไปตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงอันนี้แหละครับ ผมถึงได้บอกว่านาทีนี้เราก็มั่นใจทั้งพรรคเพื่อไทย เราก็มั่นใจทั้งตัวของแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยคือศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับว่า พรรคเพื่อไทยนั้น โดยอาจารย์เชียนนะครับโดยการเชียนพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารพรรค จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าแปดกุมภานั้น เราจะได้สส ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ก็ไม่เป็นไรครับ เหมือนผมบอกอ่ะ แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติธรรมดา นะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับท่านพี่น้องครับถ้าหากว่าเราแพ้วันนี้แล้วลอง ลุกขึ้นสู้ต่อ ไปประเมิน ไปตรวจสอบดูว่าที่เราแพ้การเลือกตั้งเพราะอะไรเพราะถูกการโกงเพราะมีการทุจริตหรือเพราะเราสู้เขาทั้งนโยบาย ทั้งความเชื่อมั่นเชื่อใจไว้วางใจของพี่น้องประชาชนนั้นยังมีไม่มาก เขาไปไว้วางใจเขาเชื่อใจพรรคการเมืองอื่น เราต้องมีการตรวจสอบและก็ประเมินผลออกมา อย่างชัดเจนนะครับ รู้เขารู้เรา ถ้าไม่ยอมแพ้ก็มีโอกาสชนะครับ แต่ถ้ายอมแพ้พับผ้า พักผ่อนไม่สู้ต่อก็จบครับ เหมือนพรรคการเมืองเล็กเล็กๆบางพรรคครับ บอกว่าเอาไม่ไม่ต่อแล้ว หัวหน้าพรรคลาออก หรือบางทีก็ไปอยู่กับพรรคใหญ่ก็ถือว่า ไม่เอาแล้วเวทีทางการเมืองบ้านเรา ถ้าไม่มีเงินไม่มีวิธีการฉ้อโกง ไม่มี ไปอาศัยเงินเทาเงินดำมามาซื้อสิทธิ์ขายเสียง ไม่มีโอกาสจะได้เป็นรัฐบาลไม่มีโอกาสจะได้เป็นสส ไม่สู้ต่อดีกว่า ถ้าถ้าคิดกันอย่างนี้ก็จบไปเลยนะครับแต่ผมก็มั่นใจว่ายังมีนักการเมืองจำนวนมาก ยังมีพรรคการเมืองหลายพรรค ที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะรับใช้ประเทศชาติรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับอย่างพรรคเพื่อไทยครับ พอฟังอาจารย์เชียนพูดออกมาปุ๊บเนี่ย ผมฟังและชื่นใจ อาจารย์เชนไม่ถอดใจอาจารย์เชนยังมีหัวจิตหัวใจที่แข็งแกร่ง ยังจะต่อสู้กับพี่น้องที่สนับสนุนประชาชนมวลชนคนเสื้อแดงต่อไป ผมเองพอฟัง อาจารย์เชนนะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่าจิตใจ นะฮึกเหิมบอกว่าเนี่ยต้องได้ ต้องได้นักการเมืองอย่างอาจารย์เชนเข้ามาเยอะๆ และที่สำคัญท่านให้เกียรติคนอื่นด้วย รับฟังความคิดเห็น จะเป็นฝ่ายอยู่คนละฝ่ายก็ไม่มีปัญหาครับ ได้อาจารย์เชนพูดอยู่เสมอ ว่าเราต้องก้าวข้ามความขัดแย้งไปให้ได้ เพื่อนำประเทศเดินไปข้างหน้า นะจะต้องทำความฝันและความหวังของพี่น้องประชาชนนั้นให้เป็นความจริง นี่คือวาทะเด็ดของอาจารย์เชนนะครับ ผมฟังแล้วมาแล้วผมก็ยังจำได้ตลอด ผมถึงบอกว่า ถึงผมไม่ได้อะไรจากพรรคเพื่อไทย ในการสนับสนุน ในการพูดจาปราศัยให้พี่น้องเห็นว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นพรรคการเมือง เป็นสถาบันทางการเมืองเป็นพรรคการเมือง มืออาชีพ นะนำเสนอด้วยนโยบายด้วยแนวความคิดที่ดีๆที่จะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่พี่น้องประชาชนมาสู่ประเทศชาติ ผมก็ยังสนับสนุน นะครับตราบใดถ้าหากว่า พรรคเพื่อไทย ไร้อุดมการณ์ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมของพี่น้องประชาชนวันนั้นถ้าเกิดวันนั้นมาถึงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่นาทีนี้ผมมั่นใจว่าอาจารย์เชนนะครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ ว่าแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเป็นนักการเมืองผมผมมั่นใจว่าท่านเป็นนักการเมืองน้ำดี เป็นนักการเมืองที่มีความจริงใจต่อพี่น้องประชาชนผู้สนับสนุนรวมทั้งคณะกรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค รวมทั้ง บุคผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทย จำนวนมากก็มั่นใจว่าคนเหล่านี้เข้ามาทำงานทางการเมืองเพื่อที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะให้ประเทศชาตินั้นเดินหน้าต่อไปได้และที่สำคัญ ต่อสู้ตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยต่อสู้กับเผด็จการ คือยังไงยังไงก็ระบอบประชาธิปไตยก็ถือว่าดีที่สุด ในบรรดาระบอบต่างๆที่มีอยู่ ประชาธิปไตยสังคมเผด็จการอะไรก็ตามนะครับสุดท้ายทั่วโลกนะเกือบทั้งหมด เขาก็มีข้อสรุปว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้นถือว่าดีที่สุด มีส่วนบกพร่องน้อยที่สุดเราเราดังนั้นเราต้องเสริมแนวทางนี้ต่อไปนะครับต่อสู้กับจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม ถ้าคิดว่าจะมาขัดขวางไม่ให้ระบอบประชาธิปไตยเติบโตนั้นเราพี่น้องประชาชน ที่เห็นด้วยกันทางนี้ ต้องมาร่วมกันต่อสู้ เพื่อให้ได้ประชาธิปไตยกลับคืนมานะครับประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับปัจจุบันนี้อาจจะไม่แท้จริง กติกา ยังไม่ได้เสริมสร้างให้พรรคการเมืองเข้มแข็งยังไม่ได้เสริมสร้างให้รัฐบาลมีเสถียรภาพนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ คนเสื้อแดงนะครับส่วนใหญ่ก็จะไป ให้กำลังใจท่านนายกทักษิณชินวัตรนะครับที่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมเขาเปลี่ยนจากวันเสาร์มาเป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็เคยไปแล้วก็เคยไปร่วมปราศัย นะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง และพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยนั้น เราจะต้องให้กำลังใจ กับอดีตนายกทักษิณชินวัตร ซึ่งผมพูดอยู่เสมอว่า ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่เก่งที่สุดของประเทศไทย เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีผลงานมากที่สุดพี่น้องประชาชนจดจำท่านและก็ไม่ลืม วันนี้นะครับก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปยังท่านนายกทักษิณชินวัตรนายกในดวงใจของพี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะคนรากหญ้านะครับมีความรักและความศรัทธาในตัวนายกทักษิณชินวัตรมากนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม และก็เมื่อคืนนี้ก็มีพี่น้องได้มาร่วมแสดงความคิดเห็น ก็บอกได้ไงครับว่าส่วนใหญ่นาทีนี้ ยังสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้ไปทำหน้าที่ฝ่ายบริหาร เพื่อจะได้นำนโยบายที่ได้หาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนนั้นไปสู่การปฏิบัติ แล้วก็ทำนโยบายนั้นให้เป็นจริงครับผมบอกว่าพรรคเพื่อไทย จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ผมมั่นใจว่าศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศชนวงศ์สวัสดิ์ จะได้มีโอกาส มาเป็นผู้นำประเทศ เหมือนที่หลายท่านมีความมั่นใจนะครับวันนี้ขอขอบคุณท่านที่ติดตามชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช้าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับรอบค่ำก็พบกันอีกครั้งครับสวัสดีครับ